ครับ เรามาชมสถานที่ ซึ่งใครๆก็ไม่อยากมาเยือนนะครับ แต่ว่าเราเป็นทีมงานท้าพิสูจน์ครับนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า ศาลพระภูมิเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมครับดูบรรยากาศอุ้ยไฟดับ เฮ้ยไฟดับ ขยับขยับไฟวะ โอ้ยขอโทษเด้อขอโทษเด้อไม่ได้มาลบมาหลู่เด้อ
แม่มันดับ มันดับอยู่แล้วฮะ แสงไฟไม่พอ
ว้ายเพื่อนก็อยากดูเลยมาส่งอุ้ย อุ้ยบรรยากาศ
แสงไฟไม่พอ
โอ้ย
โอ้โห ลุงชัดฮะ ดูด้านหลังฉันก่อน
หือ
เหมือนกระทิง
หือ เบิ้ง มันแม่นว่าสิมีแต่ทางนี้เด้ ทางพูนก็มีเด้ล่ะ เห็นไหมครับเห็นบรรยากาศไหมครับ เฮ้ยภูมิเราด้วยไปไหนลูก นี่ก่อน นะครับ เราจะให้ท่านได้ชมนะครับ นะครับท่านดูบรรยากาศนะครับ ครับ ยาวสุดลูกหูลูกตานู้นเลยครับ นี่ครับ เฮ้ยไฟติด เอาเขาแล้ว เท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม
มันเซ็นเซอร์
ไปก่อนแล้วครับ เห็นหน้าดูเลยไปแล้วครับ